เฟยอยู่ที่ร้าน The Greatest of All Time ค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารไทย Fine Dining ของเชฟแทนภากรโกศยพงศ์ซึ่งความเก๋ของที่นี่นะคะ เขาเป็น Open Kitchen บรรยากาศที่นี่เป็นกันเองแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญคู่เดทของเฟยวันนี้ อย่างน้องเซฟกับน้องจี คู่นี้เขาเป็นอาหารไทย lover อีกด้วย ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหิวกันแล้ว เราไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
FayeFINEDINE วันนี้เรากลับมาที่ร้าน Fine Dining กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้าน The Goat The Greatest of All Time เป็นร้านอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นค่ะ ซึ่งคู่เดทของเฟย์เนี่ยวันนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ เขามากันถึง สอง คนเลย เขา request มาว่าชอบทานอาหารไทยมากๆ คิดว่าน่าจะรออยู่ข้างในแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันค่ะ นี่นะคะคู่เดทวันนี้ก็คือน้องเซฟกับน้องจีนั่นเองเรียกไม่อยากเรียกน้องเลยอ่ะ
เรียกเรียกไอ้ก็ได้
<laughs> วันนี้คือเลือกร้านอาหารไทย เพราะว่าอันไหนใครเป็นแบบคนที่แบบโปรดปรานอาหารไทยเป็นพิเศษ
น่าจะเป็นผมครับผมชอบอาหารไทยผมชอบแบบไทยทั้งหมดเลยไม่ว่าจังหวัดภาคไหนอย่างเงี้ยครับ
นั่นเป็นเซฟเหรอ อ่า งั้นก็แสดงว่าเซฟเป็นคนทานเผ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับทานเผ็ดนี่ก็
เป็นคนเผ็ด
อ่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ทาน
อืม
อันนี้ไม่ทานเผ็ดเพราะเป็นคนเผ็ดอยู่แล้ว
เผ็ดด้วย
แน่นอนครับ
<laughs> วันนี้เราก็เลยจะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูอาหารไทยที่เป็นฟิวชั่นแล้วก็ร้านนี้ก็คือเขาจะเป็นแบบ
อ่า
Open Kitchen ด้วยเพราะฉะนั้นแบบเวลาที่เชฟทำอะไรก็คือเหมือนเพิ่มอรรถรสในการ
อ๋อ
แบบว่าอยากกินเพราะว่าเห็น
แบบเอ อ ใช่
<laughs> อย่างงี้ใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องแบบเริ่มกินไปก่อนแล้วทุกคนก็จะเห็นน้องจีในเวอร์ชั่นที่เฟยเห็นในครั้งที่แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้นะ
จำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้นจีทำอะไรลงไปนะ
<laughs> อันนี้น้องคือใครนะคะอันนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน
อ่าอันนี้เป็นจีสุภัทรอ่า
<laughs> อยากเห็นเวอร์ชันนั้นนะทำไงอะ
อ่ะขอแก้วหน่อย
<laughs> เออเดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลยละกัน เพราะว่าเมื่อกี้แอบถามแหละ เป็นมื้อแรกของทุกคนนะคะวันนี้
ใช่ครับ
วันนี้คือเหมือนกับอาหารที่นี่เขาจะเป็นใช้ ingredient ที่ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบมาจากเวลาไปเที่ยวที่ไหนแล้วเห็นแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันแบบดีประทับใจก็จะแบบมีการแบบโอเคแบบโน้ตไว้แล้วก็เอามาเป็นส่วนผสม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ingredient จากภาคใต้ส่วนใหญ่ค่ะ
ภาคใต้
เคยมาทานร้านนี้กันมาก่อนไหมไม่เคย
ร้านนี้ยังครับ
ไม่เคยครับ
แล้วปกติมีร้านอาหารไหนที่ที่เป็นแบบประทับใจพิเศษ
ประทับใจ
หรือว่าชอบทานในในไทย
อ๋อ
ผมชอบร้านส้มตำ
ชอบทานส้มตำ
ส้มตำคอหมูย่างอะไรพวกแบบอาหารอีสเขาเรียกว่าอะไรอาหารเผ็ดๆใช่อาหารอีสานอาหารใต้อย่างเงี้ย
อ๋ออาหารอาหารอีสานใช่ คือต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเฟยไปเจอน้องน้องจีกับน้องเซฟที่งานของเจมี่เจมที่เขาเหมือนแบบเป็นเชฟ
อืม
แล้วก็เหมือน host แบบเอาคนสนิทมาอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันแต่ว่าเจอกันครั้งเดียวก็คือเหมือนรู้จักกันมานาน
อ่า
เพราะว่าอยู่กันแบบเป็นระยะเวลานานมาก แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างมาก
กิจกรรมอาจจะไม่หลายอย่างครับแต่ใช้เวลานาน
ไม่หลายอย่างหรอ
ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของเรา วันนี้ผมเลือกมาเป็น หก ตัวที่เป็น signature ของทางร้านเนาะจากทั้งหมด สิบสอง ที่เป็น tasting menu ของเรา โดยเราก็จะ base ทุกตัวเนี่ยเป็น local ingredient เป็นหลัก โดยธีมในวันนี้เนี่ยก็เป็นธีมที่มาจากบรรดาญาติมิตรทั้งหลายที่เคยเจอมาตลอดระยะเวลาที่ผมทำงานเป็นเชฟเนาะก็มาเริ่มจากคอร์สตัวนี้ตัวแรกของเรานะครับ เราก็ทำมาเป็นตัวแกงปูใบชะพูเนาะโดยฝั่งขวามือสุดเนี่ยจะเป็นตัวของ croquette เนื้อปูที่มีก้ามปูอยู่ด้วย ข้างบนจบเป็นตัวของส้มกบจะมีความเปรี้ยวๆหน่อย ก็จานนี้เนี่ยสามารถเอามือหยิบตัวก้ามปูจุ่มลงไปในแกงปูที่อยู่ด้านซ้าย เราก็ทำเป็นแบบ espuma จะได้มีความ creamy หน่อย เสร็จแล้วก็ล้างปากด้วยตัวข้างบนสุดเป็นเหมือนแตงโมปลาแห้งที่เราทำขึ้นมาใหม่เนาะข้างบนเราจบด้วยตัวคาเวียร์ที่มาจากฟาร์มสเตอร์เจนที่หัวหิน แล้วก็มีดอกโหระพานิดนึงเพื่อเพิ่มกลิ่นให้กับจานนี้
แต่ที่จริงคือเมนูแกงปูเนี่ยเป็นหนึ่งอย่างที่แบบจะสั่งตลอด ถ้าเกิดว่าไปร้านอาหารใต้ชอบอาหารใต้กันปะคะปกติ
ใช่ชอบครับชอบพวกพริกแกงพวกอะไร
ชอบครับ
ชอบไปแกงใช่ไหม
เผ็ดๆใช่
อืมอร่อยมากสำหรับใครไม่ทานเผ็ดอันนี้แบบก็ถือว่า
ก็ถือว่าเผ็ดระดับหนึ่ง
ใช่ไหมถือว่าเผ็ดระดับหนึ่งชอบที่แตงโมแต่ว่ายังมี top ด้วยคาเวียร์
เป็นแตงโมปลาป่นที่เก๋ที่สุดอะ
อืม
ความกรอบความหอมความเผ็ดอะไรพวกนี้มันลงตัวมาก
มีความแบบกรอบๆได้ texture อีกอย่างหนึ่งก่อนเนาะ
ใช่ฮะ
อืม
แล้วถ้าปกติอยากรู้ว่าถ้าไม่ใช่อาหารไทยจะแบบชอบทานอาหารอะไรกันอีกบ้าง
ก็จะมีพวกญี่ปุ่นเงี้ยครับชอบทานเนื้อชอบทานซาชิมิอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วสำหรับจีอะคะ
ที่จะกินกินอาหารที่มันมีเรื่องราวมากกว่าครับชอบแล้วก็รู้สึกอินรู้สึกอร่อยไปกับอาหารที่แบบมันมี
อื ม
story
ก็อย่างเช่นวันนี้เป็นต้น
เช่นวันนี้เป็นต้น
ใช่ไหมอื
อะไรครับก็แบบรู้สึกว่าเขาตั้งใจ
ม ก็แสดงว่าต้องเป็นเป็นอะไรก็ตามที่ทำด้วยแบบความรู้สึก
รู้สึกใช่เราก็จะแบบอินเป็นพิเศษ
จานที่สองเนาะชื่อว่า Night Light Green Light เราได้เป็นปลาช่อนทะเลมาที่ใช้เบ็ดตกมาจากสุราษฎร์ธานีเสร็จแล้วข้างบนเนี่ยจะมีเห็นเป็นเจลสีเหลืองๆข้างบนมีตัวของมะระดองที่เป็นม้วนๆส่วนซอสสีส้มๆที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัวของ passion fruit เป็นเสาวรสที่เราทำแทนน้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถยำทุกอย่างรวมกันได้เลยน้ำมันเขียวๆก็จะเป็นน้ำมันมิ้นท์
เป็นซอสมิ้นท์กับอะไรนะเสาวรสใช่ไหม
ใช่ฮะ
ยังไงบ้างคะ
อืม
รสชาติเท่มากพี่ต้องลองดู
เท่เหรอใช้คำว่า
ใช่
รสชาติ
รสชาติเท่
ผมไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มากกว่า
อ่ามาก่อนใช่ไหมคะ
แต่อร่อยนะครับ
คำว่ารสชาติเท่เป็นคำอธิบายที่ถูกต้องมากเพราะมันจะมีความเค็มจากปลานิดนึงใช่ไหมแล้วก็
อืม อืม
ความเปรี้ยวจากตัวสับปะรด
เป็นรสชาติที่มัน compare กับอะไรไม่ได้อะต้องลองมากินเองครับ
ไม่เออไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
เนาะอันนี้ต้องมาลองมากินเองจริง
ตัวนี้จะเป็นจานที่ สาม ของวันนี้เนาะมาจากตอนที่ไปอยู่นิวซีแลนด์แล้วมันจะมีพายขายใน canteen โดยปกติมันจะเป็น chicken satay pie ตัวเนี้ยเรามาทำใหม่เป็นกุ้งแม่น้ำแทน โดยใช้กุ้งแม่น้ำที่มาจากแม่น้ำตาปีมามาผัดรวมกันกับซอสสเต๊ะนะครับแล้วก็มีพวกของดองด้วยมีเป็นแตงกวาดอง มีหัวไชเท้าดอง หอมแดงดองนิดนึง ส่วนแผ่นแป้งเนี่ยเราก็ทำเลียนแบบแป้งพายเนาะแต่แป้งพายของเราเนี่ยจะทำมาจากตัวน้ำมันเป็ดแทน เพื่อมันจะเพิ่มความหอมมีความเค็มๆเพิ่มขึ้นมาด้วย
อุ้ยชอบมากคือ
ๆดีจัง
อ่านแล้วแบบเหมือนแบบแค่เห็นซองแค่เห็นซองแล้วก็รู้สึกเหมือนน้ำตาจะไหลอะ
อืม
ซึ่งมันแบบเป็นเรื่องราวที่แบบ personal มากๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเจออะไรมาแต่นี่คือแบบเป็นจดหมายทุกคนซึ่งพยายามอ่านอยู่
เป็นเรื่องราวนะ แต่อ่านยาก
ใช่
อ่านยากนิดนึง
อ่านยากมาก ฝากทุกคนคอมเมนต์แปลให้ด้วยครับว่าจริงๆแล้ว
แปลว่าอะไร เพราะว่า
อืม
เป็นไงบ้างครับ
แป้งพายอร่อย
อร่อย
อืม
มาก ไม่ต้องเป็นพายแค่สเต๊ะกุ้งปกติ
พริกแกง
พริกแกงอร่อยกลมกล่อม
อร่อยมาก อืม
สเต๊ะ
หอม
พริกแกงอร่อยตั้งแต่จานแรกแล้วที่เป็นแบบพริกแกงเหลืองอะ
กุ้ง คือพอมาทานวันนี้เราได้ทานหกคอร์ส อยากทานแบบ full course เลยอ่ะ
อื มอืม
อืม
จริงๆอะชอบกินเผ็ดแต่รู้ตัวว่ากินเผ็ดได้ไม่มากเหมือนจะต้องกินน้ำตามตลอดแต่อาหารที่เผ็ดก็อยากให้มันเผ็ดเพราะว่ารู้สึกว่ามันถึงกว่า
อืม
จริงๆมันเป็นอาการอร่อยที่เข้าใจง่ายนะ
อ
ใช่
ืม
เป็นอร่อยที่รู้สึกว่าอร่อย
อืมพูดได้คำเดียวว่าอร่อย
กลับมาอีกแน่เลยอ่ะ pickle อร่อยมากเลยนะ
อร่อย
อยากได้ pickle แยกแบบเอาไปกินกับเป็น side dish มากเลยไม่คิดว่าจะกินจริงจังขนาดนี้
อืม
แต่ว่าตัวเครื่องดื่มอะก็อร่อยคือน้ำเปล่าเขาอร่อยมากเลยนะเมื่อกี้
อร่อย
ไม่
อร่อยเลย
เป็นจากทางหลัง
ไม่พูดไม่พูดดีกว่า
อ๋อไม่พูดดีกว่า
อ๋อแล้วไงต่อ
ไม่พูดดีกว่า
ตัวตัวคอสก็อร่อย
ไม่ขยี้ดีกว่า
ตัวคอส
อร่อยแบบอร่อยจริงๆจังๆอะ
อร่อยแบบทุกคอร์สจริงๆ แล้วก็เป็นรสชาติที่เซอร์ไพรส์ทุกจาน
อืม
ใช่ถึงชอบอาหารไทยไง
อยากให้ได้ร้านได้ fine dining มากเลยอ่ะร้านมันอร่อยมากเลยอ่ะ
เราต้องลองมาทานแบบเต็ม full course กัน ปกติออกไปทานข้าวนอกบ้านกันบ่อยไหมอะ
เมื่อก่อนละกันครับเมื่อก่อนบ่อยเดี๋ยวนี้พอ
อ๋อใช่ เดี๋ยวนี้ homemade นะ
homemade จะเยอะรู้สึกว่า homemade มันมันเร็วแล้วก็อร่อย
คนที่ทำที่ทำให้เราทานนะฮะแบบเพื่อนแล้วก็
อืม
คือเชฟจาก fine dining ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
บ้านอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังไปแต่งหน้าด้วย
<laughs> ไปด้วยเลย
ตัวนี้นะครับเป็นจานที่ชื่อว่า breakfast lunch and dinner โดยเราทำเป็นขนมจีนซาวน้ำนะครับโดยข้างล่างเนี่ยจะเป็นเส้นที่ทำมาจากปลาหมึกแทน ส่วนโฟมที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นโฟมมะพร้าว ส่วนแผ่นแป้งกรอบๆเนี่ยเพิ่ม texture ให้กับจานนี้จะทำมาจากแป้งข้าวเจ้า แล้วเดี๋ยวน้องจะมาจบจานนี้ให้ด้วยน้ำแข็งใสที่เป็นน้ำแข็งใสสับปะรดจะได้ครบเครื่องของขนมจีนซาวน้ำ
อยากยืนตบมือให้เลยอ่ะ
จริงเท่จัง
คิดได้ไงคะเชฟ
เออ
สุดยอดของความแบบครีเอทีฟมาก
พอพูดไปก็หิวหิวอยากกิน
ทุกอย่างมีเรื่องราวจริงๆ แม้กระทั่งแป้งข้างบนสามสามชิ้นก็คือไม่เหมือนกัน
ตัวใช่
ขนมจีนซาวน้ำเคยทานไหมคะ
เคยครับมีกลิ่นหนักกว่ารสชาติครับขนมจีนซาวน้ำสำหรับจี
อยากสารภาพว่าที่จริงไม่เคยทานก็เลยถาม
อ๋อ
<laughs> ว่ามันเป็นยังไง เพราะตอนที่เชฟบอกว่าครบรสชาติขนมจีนซาวน้ำตอนที่เขาใส่แบบตัวเกล็ดน้ำแข็งมาก็คิดตามว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะ
อืมบะหมี่อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะแต่ อธิบายยากอ่ะ <laughs> ชอบกินสมุนไพรด้วยอะสมุนไพรที่แบบอยู่ข้างในอ่ะพอคนเข้ากันจริงๆมันรสจัดกว่าที่เห็น
ไม่ใช่นะครับ ใช่เข้าใจ
มากเลย มันแอบมีความเป็นแบบของหวานนิดนึงในตอนแรกที่กินแต่ก็ไม่ใช่
เพราะว่าด้วยความแบบสับปะรดแล้วก็กะทิ
อืม
คือปกติจะชอบทานอาหารอีสานเป็นส่วนใหญ่คือเซฟชอบทานอีสานใช่ไหม
ผมผมอีสานกับใต้ครับแล้วก็เหนือครับ
อ๋อ แล้วจีอะค่ะ
prefer อีสานครับชอบเสือร้องไห้ชอบตำแตงปลาร้า
อืม
ที่บ้านผมเปิดร้านอาหารอาหารเหนืออยู่แล้ว
จริงเหรอ
คือแบบทานมาทั้งชีวิตแล้วฮะ
อื
คือชอบนะครับแต่ก็ทานมาบ่อยเกินไปใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เลยอาจจะชอบแบบพวกใต้พวกอีสานมากกว่า
ม อ๋อร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่แพร่ครับ
อ่ะแล้วการที่เราโตมาในในในบ้านที่เปิดร้านอาหารอะมันไม่ทำให้เราทำอาหารได้
อืมเขาซื้อมาแล้วแปะโลโก้
<laughs>
ก็เลยทำเลยได้
คือผมอะ
มีเพื่อนดีเหมือนกันเนาะมีเพื่อนน่ารักอยู่
ใช่ไหมเพื่อนดี
อ๋อ
<laughs> support support
ไม่มีดีกว่า <laughs> ปกติผมทำหน้าที่อื่นครับไม่ได้เป็นคนแบบว่าเป็นเชฟครับ
ทำหน้าที่อะไรถามได้ไหมคะ
อ๋อเก็บเงินนะเก็บเงิน
ล้างจาน
<laughs> จีก็รู้ทุกอย่างเหมือนกันเนาะหรือว่าหรือเป็นเรื่องไม่จริง
อ๋อ เขาเล่าให้ฟังครับ
อ๋อเขาเล่าให้
นะโอ้โห
อืม
ฟัง
สวยละ
เคยไปเยี่ยมไหมคะที่ร้านที่ร้านของเซฟ
เคยครับแต่ว่าน้ำพริกหนุ่มของร้านเซฟอร่อยที่สุดในภาคเหนือนะครับ
Delivery ได้ไหม
ได้อะ
ตอนนี้มีสาขาที่กรุงเทพแล้วครับ
เหมือนขายของเลยอะ
แปลกๆเหมือนกัน
จริงเหรอมีสาขาที่กรุงเทพเหรอ
มีสาขาที่กรุงเทพครับ
ใช่ไหมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าชอบมากที่ถามทุกอย่างเกี่ยวกับเซฟแต่ว่าจีตอบให้
ตัวนี้ก็จะเป็นจานหลักของเราในวันนี้ เป็นจานที่ได้แรงบันดาลใจมาจากร้านโรตีที่ผมชอบที่สุดเลยอยู่ที่จังหวัดกระบี่ เราก็เลยเอามาทำโรตีทานกับแกงแบบใหม่ขึ้นมา ส่วนแกงของเราเนี่ยอยู่ซ้ายมือ จะเป็นแกงลิ้นวัวที่ใช้ลิ้นวัวจากสกลนคร เอามาซูวีเป็นเวลา เจ็ด ชั่วโมงก่อนรวมกันกับพริกแกงมัสมั่นเนาะ แล้วเราก็มาตุ๋นเพิ่มกับตัวของไวน์แดง ส่วนข้างบนเนี่ยสามถ้วยด้วยกันถ้วยซ้ายมือสุดก่อนเลย เป็นไหลบัวกับรากชูที่เราเอามาดอง ถัดมาเนี่ยเป็นพริกตำแบบเยลลี่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่เป็นบูเค่ผักเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยสมุนไพรทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกัน จะฉีกโรตีแล้วค่อยๆทานกับแกงก็ได้ หรือว่าจะเอาลิ้นวัวทั้งหมดใส่เข้ามาในแป้งโรตีห่อทานแบบทาโก้ก็ได้ นะครับ
อืม
ชิมซอสละ
อืม
สุด
ชอบมากการอธิบายที่เป็น abstract ในทุกๆคอร์สสุดแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
สุด
มันคือสุดพี่เฟย์
จริงเหรอ
ทานนี้เลยละกัน
เพราะโรตีเขากรอบมาก
อร่อยเกินอ่ะ
จริงเหรอ
ลองใส่ทุกอย่างลงในพระรวมเป็นคำ
เฮ้ยเธอ
มาขอชิมแยกๆก่อน
เดียวครับ ได้ครับ
เหมือนข้าวขาหมู
ถ้าทำมาทั้งหมดอะชอบอันนี้นะเพราะรู้สึกว่าเข้าใจง่ายอะกลมกล่อมความแบบพะโล้มีความนุ่มของลิ้นวัวแล้วบวกกับพะโล้แล้วมีแบบตัดเปรี้ยวผักที่มันหอมกลมกล่อมอย่างเงี้ยฮะอาจจะไม่แบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มหรือแบบ
อืม อ่ารสชาติกลมกล่อม
อ่า
เม็ดสีขาวเมื่อกี้ พี่เชฟแทนบอกว่าชื่ออะไรนะ
อืมสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ
นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนเลยอ่ะ
จีเป็นคนที่จีจำชื่อดอกไม้และชื่อใบไม้ไม่ได้เลยพี่เฟย์
จำชื่อเฟย์ได้อยู่
จำชื่อพี่เฟย์ได้ครับ
ปกติเรารู้ตัวไหมว่าเขาพูดจริงพูดเล่นอะ
รู้ครับ
อยู่รู้
เพราะผมมีข้อมูล <laughs> พูดไปเรื่อยฮะ
พัชจีจะเป็นคนแบบ ไม่ เหมือนกับเป็นคนพูดด้วยหน้านิ่งๆ
จะไม่รู้อันไหนความจริง
อะไรโกหก
ถ้าไม่สนิทจริงก็จะแบบ เอ๊ะ ยังไงนะ
พูดจริงหรือเปล่าลองดูไหมครับจีจะเล่าเรื่องแปลกๆของจีให้พี่เฟย์ฟังตอนตอนจีเด็กๆอะครับจีไปเตะเตะบอลกับเพื่อนเล็บนิ้วโป้งอะฉีกตอนเตะแล้วมันทะลุเข้าไปในเนื้อข้างในมันทำให้ตอนเนี้ยเล็บนิ้วโป้งจีด้านขวาไม่มี
อันนี้คือจะบอกว่าจริงหรือหลอกใช่ไหม
ใช่
รู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอครับและเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับผมเอ้ย
เอ้ ยเชื่อป่ะ
<laughs> ไม่เชื่อครับ
อันนี้ทานได้เต็มที่เลย ได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าต้องทานให้อิ่มแหละ ข้อต่อไปเราจะเป็นของหวานละ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นขนมหวานของเราแล้วนะครับ ก็เป็นจานที่ชื่อว่า Only by Chance ที่ชื่อ Only by Chance เนี่ยมาจากบรรดารถเข็นไอติมที่ผ่านหน้าบ้านเรา โดยตัวเนี้ยเราก็เลยทำเป็นขนมปัง brioche ที่ผสมตัวของลูกกระวานเข้าไปด้วยนะครับ ไอศครีมที่อยู่ด้านบนเนี่ยเป็นไอศครีมป๊อปคอร์น ส่วนที่อยู่ด้านข้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวไซรัปที่ทำมาจากน้ำเชื่อมดอกจาก ถัดมาเนี่ยเป็นน้ำตาลโตนด อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของมะพร้าวแก้วที่เราทำขึ้นมาเองเหมือนกัน
อืม
หืมแต่ไอติมอร่อยมาก
อืม
อืม
อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างตั้งแต่ตัวขนมปังตัว
อร่อย อืมตัวมะพร้าวตัวน้ำตาล
ท็อปปิ้งแล้วก็ไอติม พูดอะไรสักนิดนึงสิคะ เคี้ยวอยู่ <laughs> อยากแกล้งน้อง
จังหวะมันแย่เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแบบ
เนาะ
อยากรู้ว่าเริ่มต้นมาทำ YouTube ด้วยกัน อันนี้คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่ายังไงอะ
สตูแล้วกัน
ใช่ครับ
อันนี้ขอเรื่องจริงแล้วนะ
คือ
อ๋อเรื่องจริงแล้วเหรอ
ขอเรื่องจริงแล้ว
เรื่องจริง เพื่อนผมที่มหาลัยกับเพื่อนจีที่มัธยมอ่ะเป็นคนเดียวกันที่ทำให้รู้จักกัน
แล้วทำไมพอมาสนิทกันแล้วมันมันเป็นไอเดียยังไงที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำ YouTube
แต่เหตุผลแรกเราคืออยากเที่ยวอยากอยากเที่ยว
อยากเที่ยว เหตุผลเด็กๆแล้วกันครับสมัยก่อนนะไม่คิดว่าเออมันก็อยากเที่ยวอยากไปนู่นอยากไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับไปไปมาๆมันเริ่มมีเหตุผลอื่นเข้ามาเออเริ่มรู้สึกว่าเราได้ไปที่นั่นเราไม่ได้ได้มีโอกาสไปบ่อยเราเริ่มรู้สึกเราได้เก็บมันเรากลับมาดูบางครั้งเรากลับมาดูบางคนเก็บมาดูกลับมาดูจากรูปภาพใช่ไหมครับเราอะกลับมาดูจากคลิปมันมีคลิปหนึ่งในช่องที่ชื่อชื่อคลิปว่าบ้านแล้ว
ใช่
อ๋อ
เป็นคลิปที่เซฟเคยบอกไว้ว่าถ้าพ่อเสียจะกลับไปดูคลิปนั้นก็เลยคิดว่า
คือผมรู้สึกว่ามีวิดีโอดีกว่ามีรูปอ่ะมันเก็บอารมณ์ได้เยอะกว่า
ใช่
อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้มาทำ
อืม
YouTube ด้วยกัน
อืม
ซึ่งอันนี้คือทำมากี่ปีแล้วนะ
ถ้านับตั้งแต่แรกน่าจะสามครับแต่ว่าเป็นไปปีกว่า
อนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเอาตัวเสริมมาให้ตัวนี้เป็น complimentary เนาะไม่ได้อยู่ในเมนู เป็นชาสมุนไพรที่เราปลูกเอง ตัวใน bouquet ของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วย สอง ชนิดด้วยกันเนาะตัวนี้ด้านหน้าที่เป็นช่อๆหน่อยเป็นใบ mint menthol นะครับ ส่วนนี้เป็น white lavender ที่เราปลูกเองก็จะปลูกอยู่บนสวนหลังครัวเราเลย วิธีชงชาก็คือเอาใบชาเนี่ยวางไว้บนฝ่ามือก่อน เอามืออีกข้างนึงเนี่ยตบมันแรงๆ สองสาม ทีตบใบชาเนาะแล้วลองดมกลิ่นใหม่เพื่อเราจะได้ปล่อยตัวน้ำมัน มิ้นท์น้ำมันลาเวนเดอร์เนี่ยออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวน้อง service จะมาจบจานนี้ให้ด้วยน้ำร้อนก็จะเป็น
ลาล่าใส่มือ
ชาสมุนไพร
<laughs> เพราะว่า
ใส่ในแก้วแล้วกันครับอุตส่าห์เป็น double glass แล้วเนาะ
โอ้ยกินอยู่บนมือแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย อ่ะ
สาธิตครับสาธิตให้พี่เฟย์กันดีกว่าอ่ะ
อ่ะพี่เฟย์ต้องเริ่มทำนะครับพี่เฟย์เป็น host อ่า
นี่ออกยังอย่างเงี้ยหรือต้องแรงกว่านี้สักสองสามที
อ่า
เหมือนเวลาเขาแบบตีปลาหมึกเงี้ยค่ะให้ดิน
อืม
เฮ้ยแต่กลิ่นออกเลย
อุ้ยได้ขออนุญาตครับ
หอมมากจริงค่ะ
อืม
หอมจริงกลิ่นแบบ
หอมจริง
หอมจริง
หอม
อยากได้น้ำหอมกลิ่นนี้เหมือนกันนะ
หอมเนาะ
หอ
อันนี้เหรอ
เหมือน
มมากแบบนี้ชาจะมีรสชาติเค็มไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่เค็ม
อ๋อ
อ่า
แล้วแต่แล้วใช่ไหมคะแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
แต่มันก็อาจจะ
ถ้าของเซฟอาจจะเป็นเริ่มเปรี้ยวแล้ว <laughs> ติดเปรี้ยว
ที่อยากรู้ว่าทำงานด้วยกันสองคนถ้าถามว่าใครเป็นคนแบบดุกว่าหรือว่าอะไรเงี้ยจีแน่เลย
จีดุ
แต่จีจะดุฮะ
ใช่จีดุใช่จี
แล้วเวลาดุแล้วเราเป็นยังไง
จี หนีกลับบ้าน
นี่
อันนี้เรื่องจริงใช่ป่ะคะ
ผมอาจจะเป็นคนที่ถ้าโมโหจะโมโหแบบข้างในตัวเองอะครับเป็นความเครียดมากกว่าครับ
คืออย่างหนึ่งที่ไปเห็นของแบบเซฟจีที่จะมีแบบเรื่อยๆก็คือเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับแฟนคลับมากๆแบบจะมีการแบบจัด meeting อะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
สิ่งที่ทำให้เซฟจีอยู่ได้ก็แฟนคลับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือมี plan ที่จะมีแบบ meeting อะไรเร็วๆนี้
มีเรื่อยๆครับตอนนี้มี มีแบบเดือนละครั้งสองเดือนครั้งมีเรื่อยๆเลยพยายามหากิจกรรมมาให้เล่นตลอดแล้วก็ก่อนหน้าก็จะมีไปสวนสนุกก็ไปเล่นที่สวนสนุกกันนะครับแล้วก็พยายามดึงราคาลงมาให้ทุกคนสามารถไปได้โดยที่ถูกกว่าราคา
ถูกกับราคาตั๋ว
มาตรฐาน ครับแล้วเราก็หาวิธีเคลียร์ของเรากันหลังบ้าน
อืม เร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้นไปที่ไหนคะ
เดี๋ยวมีทัวร์ครับ
เร็วๆนี้ มีทัวร์
ทัวร์ตามภาคต่างๆ
แต่ละภาค
เพราะเมื่อกี้แบบแอบคุยตอนแบบหลังกล้องว่าที่บริษัทตอนนี้คือค่อนข้างเติบโตนะทำอะไรบ้างเป็น entertainment
ก็ทำ entertainment ครบเลยครับผลิตสื่อทำสื่อ
อื
ดูแลศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆทีมเก่งละกันจีจีว่าจีจีได้ทีมดีคอยช่วยงานคอยช่วยคิดคอยช่วยทำต่างๆได้มันเลยทำทำให้ออกมาได้เลย
ม อืม แล้วมีโปรเจกต์อะไรที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมคะแอบ spoil แอบ spoil ให้ทุกคนได้ฟังหน่อย
แอบ spoil spoil ได้แค่ลงทุนเยอะครับ
spoil แล้วก็ฝากไว้เลย
หลายหลายสิบล้านโปรเจกต์หน้าใช่ก็เลยอยากให้ฝากติดตามกัน
เอาวันนี้ขอบคุณน้องเซฟกับน้องจีมากๆเลยนะ
ขอบคุณมาก
ครับผมพี่เฟ
คะ
ครับ
ย์นะครับ
ที่แบบมาทานข้าวกันวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไว้นัดกันใหม่มาทานแบบ full course กันอีกทีหนึ่งก็สำหรับวันนี้นะคะเฟย์ต้องขอบคุณร้าน The Ghost หรือว่า Greatest of All Time มากๆนะคะสำหรับอาหารที่อร่อยมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้คือแบบประทับใจทุกเมนูจริงๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ